สวัสดีค่ะวันนี้นะคะมาเจอครูแต้ววันจันทร์นะคะเด็กๆคะวันนี้นะคะเราจะมาเรียนวิชาภาษาไทยค่ะวันนี้นะคะเรามาถึงหน้าที่ สามสิบ แล้วค่ะเด็กๆนะคะเป็นยังไงบ้างคะเออวันจันทร์ที่แล้วเด็กก็ได้ฝึกอ่านนะคะฝึกสะกดหัดฝึกสะกดตัวพยัญชนะแล้วก็สระแล้วใช่ไหมคะวันนี้นะคะเราจะมาเรียนหน้าที่ สามสิบ ค่ะเด็กๆสามสิบนะคะเป็นเกี่ยวกับเรื่องครอบครัวนะคะเด็กๆนะคะก็จะประกอบไปด้วยคุณพ่อคุณแม่นะคะแล้วก็มีพี่มีน้องใช่ไหมคะซึ่งเราเคยเรียนเรื่องบุคคลและสถานที่นะคะก็จะระบุว่าคุณพ่อคุณแม่แล้วก็เด็กๆมีหน้าที่อะไรบ้างวันนี้นะคะภาษาไทยก็จะให้เด็กรู้จักตัวพยัญชนะค่ะวันนี้นะคะครูแต้วก็เอาแบบฝึกหัดขึ้นบนกระดานแล้วค่ะมาดูนะคะเด็กๆคะอันนี้นะคะเราจะอ่านพร้อมกันนะคะว่าครอบครัวของฉันอีกครั้งนะคะครอบครัวของฉันนะคะ ค่ะในแบบฝึกหัดหน้าที่สามสิบนะคะก็จะให้เด็กวงกลมตัวพยัญชนะต้นนะคะตัวพยัญชนะต้นก็คือตัวสีแดงๆนะคะที่โจทย์กำหนดให้แต่เด็กมาดูก่อนนะคะว่าครอบครัวของฉันของครูแต้วเนี่ยประกอบไปด้วยอะไรบ้างค่ะอันดับแรกนะคะเด็กๆก็จะเห็นนะคะเราจะมาฝึกสะกดกันนะคะพออพอพอไม่เอกพ่อค่ะ พออพอพอไม่เอกพ่อค่ะนะคะคุณพ่อนะคะก็เป็นคนนี้เลยนะคะในหนังสือของเด็กต่อไปค่ะมาดูเด็กผู้ชายนะคะตัวเล็กๆที่อยู่ข้างคุณพ่อนะคะเราจะอ่านว่าพอ อี พี พีไม่เอกพี่ พอ อี พี พีไม่เอกพี่อันนี้นะคะเรียกว่าพี่ค่ะต่อไปนะคะมาดูที่ฝั่งผู้หญิงมั่งนะคะคนนี้นะคะใครนะคะเด็กๆเด็กๆรู้ไหมเอาเรามาฝึกสะกดกันนะคะมอแอแมแมไม่เอกแม่ มอแอแมแมไม่เอกแม่ค่ะนะคะอันนี้ก็แม่นะคะต่อไปค่ะมาดูน้องผู้หญิงคนเล็กๆนี่นะคะเราเรียกว่าน้องค่ะเราจะสะกดแบบนี้นะคะนอองอนองน้องไม่โทน้องนอองอนองน้องไม่โทน้องค่ะทีนี้นะคะแบบฝึกหัดหน้านี้เขาให้เด็กวงกลมค่ะเขาก็จะมีตัวอะไรมาให้มั่งนะคะเดี๋ยวเรามาบอกเอ่อพูดพร้อมกันค่ะอันนี้มอม้าค่ะ งองูค่ะ ยอยักษ์ค่ะ ฟอฟันค่ะ พอพานค่ะ นอหนูค่ะพอสำเภาค่ะบอใบไม้ซึ่งเด็กๆเขียนฝึกเขียนตามรอยปะไปหมดแล้วใช่ไหมคะทีนี้เราจะมาทำแบบฝึกหัดกันนะคะเขาบอกว่าให้เด็กวงกลมนะคะตัวพยัญชนะสีแดงที่โจทย์กำหนดให้ นะคะค่ะทีนี้เราก็จะทำแบบฝึกหัดกันนะคะเขาบอกว่าให้เด็กเนี่ยวงกลมตัวพยัญชนะนะคะ ตัวพยัญชนะข้างหน้าที่โจทย์กำหนดเป็นตัวสีแดงในหนังสือของเด็กๆนะคะ ก็จะเป็นตัวอักษรสีแดงใช่ไหมคะทีนี้ค่ะเด็กๆคุณคำว่าพ่อก็คือตัวอะไรคะเด็กพอพาน แล้วก็พี่ตัวนี้ก็คือพอพานเช่นกันนะคะคุณก็จะขีดเส้นให้ ซึ่งเขาบอกให้เด็กดูตัวพยัญชนะข้างล่างแล้ววงกลมค่ะ ตัวนี้นะคะเด็กๆใช่พอเอ่อพอพานไหมคะใช่ไหมคะเด็กๆไม่ใช่นะคะ เพราะว่าอันนี้ ฟอฟันคุณเต้าบอกแล้ว ฟอฟันหางจะยาวสูงๆนะคะ ส่วนอันนี้ค่ะ ใช่ไหมคะเด็กๆเออใช่คำเดียวกับคุณเอ่อพ่อแล้วก็พี่ใช่ไหมคะ เด็กก็วงกลมเลยค่ะอ่าอันนี้นะคะใช้พอพานเหมือนกันแล้วก็วงที่พอพานต่อไปนะคะ มาดูผู้หญิงคนนี้ค่ะ แม่ใช่ไหมคะเด็กๆก็มาดูซิว่าตัวพยัญชนะนะคะเออภาษาไทยเนี่ยตัวไหนหน้าที่เป็นมอม้าที่เหมือนกับตัวนี้ค่ะคุณเต้าก็จะขีดเส้นให้เด็กมอม้าตัวแรกใช่ไหมคะอ่ะเด็กๆก็วงกลมแบบนี้นะคะ วงกลมให้สวยๆนะคะเด็กๆต่อไปค่ะสุดท้ายค่ะ อันนี้น้องเด็กๆดูซิว่าอันไหนนอหนูนะ อันไหนคะเด็กๆอันนี้ใช่ไหมคะอ่ะเด็กก็วงนะคะ วันนี้นะคะแบบฝึกหัดภาษาไทยนะคะเด็กๆเด็กๆจะต้องฝึกสังเกตนะคะ ตัวพยัญชนะภาษาไทยนะคะ วันนี้ครูแต้วฝากการบ้านไว้ด้วยนะคะ เด็กๆคะอย่าลืมนะคะ หัดสะกดตัวพยัญชนะเยอะๆนะคะ เด็กๆจะได้รู้จักตัวพยัญชนะค่ะ วันนี้ครูแต้วไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ